ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม BMW นะครับ ซีรีส์สามนะครับ ตัวโฉมปัจจุบันเลยนะครับ ตัว G ยี่สิบ นะครับ รถคันนี้เป็นคันที่ สิบ แล้วนะครับ ที่เราติดตั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลในเรื่องของการถอดประกอบรถนะครับ รถคันนี้เข้ามาทำการติดตั้งตัวระบบกล้องมองหลังนะครับ เนื่องจากว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถประกอบนอก ไม่มีฟังก์ชันกล้องมองหลังมานะครับ แล้วก็ตัวกล้องมองหลังเนี่ยเราติดตั้งเป็นของ QCAM นะครับ ซึ่งเป็นกล้องที่ดีที่สุดในรถยุโรปแล้วนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งตัวกล้องบันทึกเป็นของ iRoad เป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวกล้องเนี่ยติดตั้งตามตำแหน่งที่โรงงาน recommend หรือว่าแนะนำให้ติดนะครับ คือตำแหน่งที่นิ้วชี้ที่ผมชี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวการใช้งานเราไปดูกันข้างด้านในนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ เราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพก็จะตัดมาเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราเห็นเป็นเส้นวึบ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 ของตัวจอเนี่ย เพราะว่าเราใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายนะครับ แต่ของจริงเนี่ยจะไม่มีเส้นวึบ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 แบบนี้ขึ้นมานะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยเมื่อเวลาที่กล้องปรากฏขึ้นมาจะโชว์ก็คือมีเส้นบอกระยะนะครับ เส้นตัวนี้เนี่ยหักเลี้ยวตามการหักเลี้ยวพวงมาลัยนะครับ แล้วก็จะมีตัวเซนเซอร์นะครับ หรือว่า พี ดี ซี เซนเซอร์เนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายมือ เป็นตัวบอกสถานะไว้อยู่นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกโหมดการปรับภาพนะครับ เนี่ยนะครับ ให้เป็นเซนเซอร์อย่างเดียวก็ได้ ให้เป็นกล้องอย่างเดียวก็ได้ หรือเป็นทั้งกล้องและเซนเซอร์ครับ เราคืนเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ N เกียร์ D เกียร์ P ก็จะตัดออกสู่หมวดที่เป็นเรดาร์นะครับ รถเคลื่อนที่ไปสักพักหนึ่ง ก็จะตัดออกสู่ในสถานะที่เราใช้งานอยู่ก่อนที่เราจะเข้าเกียร์ถอยนะครับ อันนี้จะเป็นในระบบของตัวกล้องมองหลังนะครับ กล้องที่เราใช้เป็นกล้อง QCAM นะครับ เป็นกล้องคุณภาพสูงนะครับ มีระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดนะครับ ครับในการใช้งานกล้องบันทึกตัว iRoad นะครับ เราเพียงแค่เปิดแอปพลิเคชันเขาขึ้นมา แล้วเราก็กด Live View เนี่ยครับ ก็จะปรากฏภาพณขณะที่เราใช้งานอยู่ อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ กล้องหลังเราก็กดสวิตช์กล้อง อันนี้จะเป็นในส่วนของกล้องหลังนะครับ กลับเข้ากล้องหน้าใหม่นะครับ แล้วก็เข้าไปที่หมวดการตั้งค่าต่างๆนะครับ ผมอาจจะไอ้นี่นิดหนึ่งเพราะผมใช้มือเดียวทั้งถ่าย ทั้งกดโทรศัพท์นะครับ โทษทีนะครับ อ่า ส่วนด้านล่างเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นการเรียกเข้าไปดูว่าไฟล์ ที่เกิดขึ้นเนี่ย มีไฟล์อะไรบ้างเนี่ยเห็นไหมฮะ ก็จะ record เอ่อเขาก็จะโชว์สิ่งที่เขา record ขึ้นมานะครับ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นในส่วนของกล้องบันทึกครับ ครับผมขอจบรีวิวนะครับ การติดตั้งงานรถ BMW New Series สาม นะครับ ตัวรหัสตัวถัง G ยี่สิบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ ทูดิน Thailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ ขอบคุณครับ